คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมปี หกเจ็ด สาม คู่วันนี้ หนึ่ง คู่นัดชิงโอลิมปิกและอีก สอง คู่เป็นแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเริ่มต้นที่คู่แรก นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชายโอลิมปิกฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบสาม เจอกับสเปนชุด ยู ยี่สิบสาม คิกออฟ ห้าทุ่มหมายการเปิดมาให้ฝรั่งเศสเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ผลงานของฝรั่งเศสในทัวร์นาเมนต์นี้ ห้า เกมที่ผ่านมาไม่แพ้เลยชนะไป สี่ และเสมอในเวลาไป หนึ่ง แต่ต่อเวลาก็เอาชนะอียิปต์เข้ามาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งโดยไล่เลี่ยงกันไปเกมแรกชนะอเมริกา สามศูนย์ ชนะกินี หนึ่งศูนย์ ชนะนิวซีแลนด์ สามศูนย์ และชนะอาร์เจน หนึ่งศูนย์ จนมากระทั่งเสมอกับอียิปต์ในเวลา หนึ่งหนึ่ง ส่วนสเปน ห้า เกมที่ผ่านมาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เริ่มต้นจากชนะอุซเบกิสถาน สองหนึ่ง ชนะโดมินิกัน สามหนึ่ง แพ้อียิปต์ หนึ่งสอง ชนะญี่ปุ่น สามศูนย์ และเกมล่าสุดชนะโมร็อกโก สองหนึ่ง ตัวหลักฝรั่งเศสวันนี้ไมเคิลโอลิเซ่ อเล็กซงลากาเซกและชอฟิลิปมาเตต้าส่วนสเปนมีเฟมินโลเปส โกเมส และอาเบลุยส์โป้งเดียวมองว่าฝรั่งเศสมีผลงานที่ดีกว่าอีกทั้งยังได้เปรียบจากการเล่นเป็นเจ้าบ้านมีเกมรุกที่หวือหวาและเกมรับที่เหนียวแน่นเพราะถ้าดูจากสถิติฝรั่งเศสเพิ่งมาเสียประตูเกมแรกในนัดล่าสุดนี้เองโป้งเดียวคำนวณว่าฝรั่งเศสจะชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเจอดาร์บี้เคาน์ตี้คิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้แบล็คเบิร์นเจ้าบ้านเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ซีซั่นที่แล้วแบล็คเบิร์นจบอันดับ สิบเก้า ของตารางแข่งไป สี่สิบหก ชนะ สิบสี่ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป ยี่สิบเอ็ด ทำได้ ห้าสิบสาม แต้มส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เลื่อนชั้นมาจากลีกวันจบโดยอันดับที่ สอง แข่งไป สี่สิบหก ชนะ ยี่สิบแปด เสมอ แปด แพ้ไป สิบ ทำได้ เก้าสิบสอง แต้ม Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันแบล็คเบิร์นเปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้ได้ สามต่อหนึ่ง สมัยที่ดาร์บี้ยังเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันยี่สิบสอง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแบล็คเบิร์นชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดอุ่นเครื่องกับสต็อกพอร์ตบุกไปเยือนแล้วชนะกลับมาได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนดาร์บี้ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง แพ้ไป สาม เกมล่าสุดอุ่นเครื่องในบ้านเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไป สองต่อหนึ่ง ตัวหลักแบล็คเบิร์นวันนี้น่าจะทิ้งหน้าเป้าอย่างมัสตาเกเอาไว้เพียงลำพังส่วนแผงมิดฟิลด์น่าจะเป็นคอสเตโลไทลิสโดแลนและไรอันเฮดช่วยกันประคองส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้มี สาม แนวรุกอย่างทอมบาคูเซนเคเดนแจ็กสันและนาธาเนียลเมนเดสแลงเป็นตัวหลักให้กับทีมวันนี้โป้งเดียวมองว่าแบล็คเบิร์นน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าทางด้านดาร์บี้ถึงแม้ว่าดาร์บี้จะจบอันดับ สอง ในลีกวันแต่ถ้าเทียบชื่อชั้นยังไงแชมเปี้ยนชิพที่แบล็คเบิร์นอยู่มานานกว่าก็น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าอีกทั้งสถิติ Head to Head คู่นี้ถ้าเจอกัน สิบ ครั้งดาร์บี้ชนะแบล็คเบิร์นเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อปี สองพันยี่สิบ และเป็นการชนะในบ้านของตัวเองที่เหลือแบล็คเบิร์นชนะไป แปด และเสมอ หนึ่ง โป้งเดียวคำนวณว่าแบล็คเบิร์นจะเฉือนชนะดาร์บี้ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่สุดท้ายยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเปรสตันนอร์ทเอนเปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคิกออฟตีสองซีซั่นที่ผ่านมาเปรสตันจบอันดับที่ สิบ ในตารางแข่ง สี่สิบหก ชนะ สิบแปด เสมอ เก้า แพ้ สิบเก้า เก็บได้ หกสิบสาม แต้มส่วนเชฟยูจบอันดับที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกตกชั้นลงมาแถมยังสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำอีกด้วยแข่ง สามสิบแปด ชนะแค่ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ไป ยี่ ยี่สิบแปด ทำได้แค่ สิบหก แต้ม Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเชฟยูเปิดบ้านชนะเปสตันไป สี่หนึ่ง เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเปสตันชนะ สาม แพ้ไป สอง เกมล่าสุดอุ่นเครื่องเปิดบ้านแพ้เอเวอร์ตันไป สามศูนย์ ส่วนเชฟยู ห้า เกมหลังสุดอุ่นเครื่องทั้งหมดไม่แพ้ใครเลยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกไปเสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวหลักเปสตันวันนี้หน้าเป้าเป็นเอมิลลิสและห้องเครื่องเป็นวิลคีนทำงานร่วมกับแซมกรีนวูดส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีริอันบิลสเตอร์เป็นหน้าเป้า ส่วนห้องเครื่องตัวสำคัญกุสตาโวฮาเมอร์และวินิซูซูซ่าน่าจะทำงานร่วมกันในวันนี้โป้งเดียวมองว่าเปสตันก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ระดับกลางตารางของแชมเปี้ยนชิพส่วนถึงเชฟยูถึงแม้ว่าจะทำสถิติไม่น่าจดจำในพรีเมียร์ลีกแต่พวกเขาก็เริ่มต้นใหม่โดยการอุ่นเครื่องไม่แพ้ใครเลยแถมยังเก็บชัยได้ถึง สี่ เกม อีกทั้งสถิติ Head to Head เชฟยูค่อนข้างจะดูดีกว่าเมื่อเจอกับเปสตัน หก เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเปสตันไม่สามารถชนะเชฟยูได้เลยแพ้ไป สาม เสมอไป สาม วันนี้เชฟยูน่าจะเตรียมตัวมาดีพอสมควรโป้งเดียวคำนวณว่าเชฟยูจะบุกชนะ สองหนึ่ง นะทุกคน แล้วสามารถสอบถามข้อมูลคู่อื่นเพิ่มเติมได้อีกทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok ส่วน YouTube ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะทุกคน